สวัสดีครับเป็นรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ รีวิวหนังสือพิมพ์มติชนนะครับวันอังคารที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ คุณมติชนนะครับ เริ่มหน้าหนึ่งกันเลยนะครับสแกนให้เห็นทั้งหมดก่อน ครับ ภาพนี้ก็คือ เศรษฐาหวังอี้นะครับ ถกไทยจีนชื่นมื่นร่วมมือทุกมิตินะครับยินดีส่งแพนด้าให้เชียงใหม่ สนแลนบิดนะครับจีนก็สนใจแลนบิดเร่งไฮสปีดนายกเชิญประธานาธิบดีสีจิ้นผิงบินเยือนฉลอง สัมพันธ์ทูตสองประเทศห้าสิบปีมั่นใจวีซ่า ฟรีหนึ่งมีนาคมทัวร์ทะลักชงพีรพันธ์อุ้มเบนซินต่อ เศรษฐาถกหวังอี้ชื่นมื่นกระชับสัมพันธ์ไทยทุกมิตินะครับ ภาพนี้เลยนะครับ ถกความร่วมมือ นายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังให้การต้อนรับนายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนโอกาสเยือนไทยอย่างเป็นทางการ พร้อมหารือร่วมมือด้านการลงทุนระหว่างกันนะครับ ด้านบนเป็นภาพของท่านหญิงสิริวัณวรี นารีรัตน์ไปฉลองมงคลสมรส พระราชทานของนายอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะครับ ประธาน ซี อี โอ King Power และประธานสโมสร เลสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งสมรสกับนางสาว นันทิสา ตันยงเวชครับ ข่าวนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ เลยนะครับนี่ฮะทบจ่อฟันจิรัตน์ ปมสดสี่สิบเก้าวิโรจน์แนะให้ฟ้องกลับนะครับ แจ้งสดสี่สิบสาม สี่สิบสามเนาะสดสี่สิบสามนะครับ พลโททวีภูลริมสาครผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนผบนดแถลงข่าวหลักเกณฑ์การได้มา ของใบสดสี่สิบสามกรณีกล่าวหานายจิรัตน์ ทองสุวรรณสสฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลรับเอกสารรับรองเกณฑ์ทหารไม่ถูกต้องที่หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนนะครับ ทบจ่อฟันนี่นะครับพิษเอกสารปลอมโต้กันนัวกุมภานี้สวขอสองวันถลกรัฐบาลนายกลุยต่อดิจิตอลวอลเล็ตเผยชาวบ้านทวง หนึ่งหมื่น นะครับ บิ๊กเต่าล่าปลาวงการใหญ่ แฉเป้ารีดร้อยล้านมีคนอยู่เหนือศรีสุวรรณตะเวนร้องหลายหน่วยอู้ฟู่บ้านสิบหลังนาร้อยไร่สสเท้ง ปูด เจ๋งตื้อ เจ๋งตื้อเจ๋งนะครับเจ๋งดอกจิกตื้อยื่นสอบเมียอธิบดีกรมการข้าวผวา รัฐบาลจับมือกทมนำร่องสอนมวยไทยดันซีรีส์วายซอฟต์พาวเวอร์หมื่นล้านนี่นะครับ ต้นกล้ามวยไทยนี่เป็นความฝันที่ผมอยากเห็นเลยนะครับวันนี้น่าจะเป็นจริงแล้ว ก็คือมวยไทยอยู่ใน หลักสูตรของกระทรวงศึกษานะครับนายพิมลศรีวิกรที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี และประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬาเป็นประธานลงนามบันทึกข้อตกลงต้นกล้ามวยไทยกับท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมและท่านยอดมณี ท่านก้องศักดิ์ยอดมณีครับที่ศาลาว่าการ กรุงเทพนะครับผม นี่คือหน้าหนึ่งนะครับหน้าหนึ่ง จากหน้าหนึ่งไปหน้าสองนะครับสัญญาณเตือนภัยแล้งนะครับ พิชัยชี้เศรษฐกิจแย่กว่าที่คาดการไว้นี่ท่านพิชัยนรุตพันธ์นะครับ ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี อนาคตคดีหุ้นสื่อท่านชาดาว่าไง One Stop Service นายชาดาไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานเปิด สำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์แบบออนไลน์นะครับสี่จังหวัดพร้อมกันเพชรบุรีปทุมธานีนนทบุรี สมุทรปราการนะครับยกฟ้องสสไอ คดีหมิ่นสองพิธีกรนะครับคุณ กนกกับคุณอัญชลีไพรีรัตน์ เส้นแบ่งหน้าสามเส้นแบ่งจุดตัดกรณีล่อจับนักร้องอ่านผ่านไอ้เทง สงครามขยายวง วันนี้สงครามขยายวง ผมไม่ค่อยเข้าใจการ์ตูนคุณอรุณวัชรสวัสดิ์นะ มันแอบสแตรกต้องตีความมากๆเลยไม่เหมือนการ์ตูนเซียไทยรัฐนะครับ เข้าใจง่ายๆตรงประเด็น ร้องเรียนรีดนี่ร้องเรียนรีดศรีสุวรรณจรรยาอธิบดีกรมการข้าวนะครับ แม่ผมเนี่ย แปลกใจตัวเองทำไมผมไม่เข้าใจการ์ตูน คุณอรุณนะ รถทัวร์ชนบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อดับหนึ่งเจ็บหก เครือมติชนจัดเสวนาโต๊ะกลมสุรชาติชี้ เจอห้าความท้าทาย มาดูด้านใน หน้าสี่นะครับผู้นำ ต่างประเทศขึ้นขบวนแลนบิดมองรัฐบาลเศรษฐาคือประชาธิปไตย ไทยเนื้อหอม แนะต้องวางจุดยืนให้ดีนะครับ ปึ๊บอันนี้เหมืองสร้างแร่ เหมืองสร้างเมืองเหมืองสร้างเมืองนะครับ แร่สีดำที่เปลี่ยนป่าให้เป็นทองคำ โอ้นี่เป็น รอหกเสด็จประพาสเหมืองดีบุกภูเก็ต สองพันสี่ร้อยหกสิบ โอ้มีนานขนาดนี้เลยนะ แถวบ้านคุณย่าผมนะครับที่อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงาแล้วก็เหมืองดีบุกเก่าเหมือนกันนะครับ ที่เป็นจุดหนังของไอ้ มหาวิทยาลัยเหมืองแร่นะครับ นี่พิธากลับมาแล้วนะครับพิธากลับมาแล้วผังเมือง กรุงเทพสามตอนจบ อันนี้คำคมพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมท่านว่าไงบ้าง กระทรวงอุตสาหกรรมเป็นกระทรวงที่สำคัญเหมือนเสือหลับอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ คือการกระตุ้นเสือให้ตื่น พระเทพเสด็จงานอกทนะครับ เครื่องเอ็กซเรย์พกพา เทคโนโลยีขจัดวัณโรคนี่นี่นี่อันนี้น่าสนใจ ไปดูหน้าในนะครับหน้าสิบสอง คือข้างหน้าเขาจะสลับกันหน่อยนะแฟนรายการครับ สี่ชาติ ลุ่มน้ำโขงร่วมงานดอกงิ้วบาน เชียงรายจับมือคิงส์โรมันลุยท่องเที่ยว หนุนนักท่องเที่ยวแวะวัดร่องขุ่นก่อนกลับข้ามแดนอันนี้น่าสนใจนะครับ เรื่องการค้าชายแดนอันนี้น่าสนใจมาก อันนี้งานแผ่นดินพระนารายณ์ นะครับใครสนใจเชิญเลยนะครับที่ลพบุรีนะครับที่ลพบุรีต้นกุมภาพันธ์ ขนมเข่งสูตรดั้งเดิมอาม่าเหยว ขนมไหว้ เจ้ายอดฮิตของเมืองตรังนะครับ ท่านมณพร เจริญศรีมณพรช่วยแก้ปัญหาจราจรเพิ่มจุดขับรถโรงเรียนเวิร์นพระบาท โอเคมาดูอันนี้ก็น่าสนใจนะครับหน้านี้ นายกเศรษฐาเยือนศรีลังกา สามถึงสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ไปเซ็น เอฟ ที เอ การค้า เขตการค้าเสรีน่าสนใจมากนะครับ นี่น่าจะเป็นเซ็น เอฟ ที เอ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ เสริมนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือทาง ไทยกับศรีลังกาเนี่ย ถ้าแฟนรายการที่สนใจประวัติศาสตร์การเมืองนะครับพระองค์เจ้าปฤษฎางค์นะครับ พระองค์เจ้าปฤษฎางค์นะครับซึ่งเคยเป็นทูตที่ อังกฤษนะครับแล้วก็เป็นคนที่ทูล ให้รห้าเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเปลี่ยนแปลงการปกครองภายหลังท่านออกจากราชการแล้วก็ไปบวช อยู่ที่ศรีลังกานะครับจนเรียกว่ามีชื่อเสียงมาก และภายหลังในหลวงรัชกาลที่ห้าสวรรคตท่านก็ลาสิกขานะครับ ผมก็ มีมี plan นะครับ อยากจะไปเยี่ยมวัดที่ท่านเคยบวช อยู่ที่นั่นถึง ยี่สิบ ปีนะครับ อยู่ที่ ที่ ประเทศศรีลังกานะครับ โอเค เรากลับไปที่มติชนต่อครับหนึ่งนะครับ ปมสดสี่สามนะครับ เศรษฐาย้ำคนต้องการแจก หนึ่งหมื่น นะครับ ภูมิธรรมยันเดินหน้าแจกเงินดิจิตอลนะครับ ชี้คิดแบบเดิมชีวิตเหมือนเดิมนะครับ ฟังปกฟังปปชแต่ไม่ข้อใช้ข้อปฏิบัติ เสรีสุวรรณพานนท์ยันสวขอถล่มรัฐบาลสองวัน ลงชื่อแล้วนับสิบนะครับ ถลกรีดเงินแจกเงินหมูเถื่อน วิปรัฐบาลคาดถกปลายกุมภาสมคิดเชื้อคงนะครับ ลุ้นสามสิบเอ็ดพรุ่งนี้นะครับ คดีก้าวไกลแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะไม่ใช่หนึ่งหนึ่งสองนะ มีข่าวมสองแทงเพื่อนดับที่ กรุงเทพนะครับ พัฒนาการนี้ประสานงานรถทัวร์น่าเห็นใจมากที่พิษณุโลก รีดหนึ่งร้อยล้านนะครับ ตำรวจถกปปงศรีสุวรรณจรรยานะ ตำรวจถกปปง จ่อฟันคดีฟอกเงินยันมีคนสั่งการเหนือสามผู้ต้องหา ชี้ทำจนย่ามใจมีบ้านสิบหลัง ธรรมนัสชี้เรื่องงบ เก่างบปีหกห้าหกหกนะครับ เผยมีหลายกรมถูกขู่รีดเงิน ปูดมีผู้อยู่เบื้องหลังเยอะนะครับ เท้งร้องกรรมาธิการข้อพิรุธ ทนายย้อนเหตุรีดอธิบดีข้าวปูดชื่อ ปอ ให้ยุติบทบาทนะครับ มีอธิบดีวันไม่ปลอดภัย ทนายดังยื่นปปงสอบเงินพี่ศรี แล้วเย็นนี้ต้องติดตามเลยนะครับ ช้างศึกไทย จะเตะกับ ทีมอุเบกิสถานนะครับ ที่กาตาร์นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้เชียร์ทีมชาติไทยครับ อันนี้แฟนรายการก็อย่าลืม โหลดนะครับ นี่ฉลองมติชน สี่สิบเจ็ด ปีดาวน์โหลดได้นะครับ การซีรีส์ วาย ซีรีส์ วาย ก็คือ ซีรีส์ผู้ชายกับผู้ชายนะครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์หมื่นล้านเลย พาณิชย์ชี้ไทยเจ้าแรกจัดฟอรัม รัฐบาล เอ็ม โอ ยู กทม มวยไทยนะฮะ สอนใน ยี่สิบ โรงเรียนกทมนำร่อง ครับ อันนี้ส่งออกไทยฟื้นตัวระวังความเสี่ยงทะเลแดง อันนี้โชว์ของ เอ่อสำนักข่าวกลางเกาหลี เผยแพร่ภาพการทดสอบยิงขีปนาวุธจากเรือดำน้ำนอกทะเลชายฝั่งของเกาหลีเหนือนะครับ คงกระพันอินทรัตน์แจ้ง ซี อี โอ ปอ ตอ ทอคนที่ สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ท่านเศรษฐากับหวังอี้นะครับ ถกร่วมมือทุกมิติ นายกมั่นใจฟรีวีซ่าจีน เที่ยวเพิ่มเดินหน้าต่อรถไฟความเร็วสูง ไทยจีนนะครับ เชิญสีจิ้นผิง เยือนไทยปี หกแปด จีนถามลงทุนแลนบิด หวังอี้รับปากแพนด้าให้ไทย จีน search รัวๆ แหล่งท่องเที่ยวไทยครับ นี่ท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ ถาปนีเกียรติไพบูลย์ บอกว่าโอ้โหคน ก็มีการ search หาแหล่งท่องเที่ยวในไทย แล้วก็มีใน Ctrip นะครับ แล้วคนไทยก็ค้น <laughs> ค้น คนเที่ยวจีนเหมือนกัน จุลพันธ์พร้อมแจงเงินดิจิตอล อุบ อุบมีมาตรการกระตุ้นอื่นเพิ่มนะครับ จี้กนง.ลดดอกเบี้ย ช่วยประชาชนนี่ ท่านจุลพันธ์ออกมาแล้ว ทุนฮ่องกง ท่านจุลพันธ์ออกมาจี้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะ ทุนฮ่องกงสนแลนบิดอู่ตะเภา ออมสินช่วย หกจุดสาม แสนคน พุนหนี้เสีย โอ้โห อนุโมทนากับแบงก์ออมสินด้วยนะครับ อนุโมทนากับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านเลยที่ทำโครงการ ช่วยเรื่องหนี้นอกระบบนะครับ หอการค้าหนุน สนามบินอันดามัน เอกชนใต้แฮปปี้ฟรีวีซ่าสองชาตินะครับ ชงพีรพันธ์ อุ้มเคาะเบนซินต่อณรงค์ศักดิ์ประธานหอการค้าไทยจีนอีกสมัย อันนี้ทลายโกดัง พลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพพร้อมด้วยนายแพทย์ณรงค์อภิกุลวณิชเลขาอย.นะครับ ทลายเครื่องสำอางปลอม นี่ครับ โอ้ นี่หนังสือเล่มใหม่น่าสนใจ pre-order ก่อนได้เลยนะครับ อยุธยาก่อนสุโขทัยต้นกำเนิดอยุธยาราคา สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือในส่วนของมติชนวันนี้นะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ สวัสดีครับ